สวัสดีครับ ขอบคุณที่เข้ามาฟังวันนี้ ลองหาที่นอนสบายๆ ปล่อยร่างกายให้จมลงบนที่นอน ปล่อยมือและขาให้สบาย ปิดตา สูดหายใจเข้าลึกๆ และปล่อยออกช้าๆ ให้ทุกความตึงเครียดค่อยๆ หลุดออกไปกับลมหายใจ ทุกเสียงรอบตัว ทุกความคิด ปล่อยไว้ ตอนนี้เป็นเวลาของคุณ เพื่อพัก เพื่อสงบ บางครั้งเรารู้สึกเหนื่อย รู้สึกว่าไม่ดีพอ แต่ความจริงคือ คุณเพียงพอแล้ว คุณค่าของคุณมิได้วัดจากความสำเร็จ หรือความเร็วในการทำสิ่งต่างๆ มันอยู่ที่คุณเป็นตัวเอง ในทุกลมหายใจ ในทุกช่วงเวลาที่ผ่านมา ลองคิดถึงสิ่งเล็กๆ ที่คุณทำวันนี้ แม้เป็นเพียงการตื่นขึ้นมา หรือหายใจช้าๆ นั่นก็เพียงพอแล้ว คุณกำลังทำดีที่สุด และนั่นก็เพียงพอ ให้รางวัลตัวเองด้วยความสงบ ด้วยความนุ่มนวล ให้ตัวเองได้รับการพัก เพราะคุณคู่ควรกับมัน ตอนนี้ลองนำความคิดที่หนักใจ วางไว้บนพื้น เหมือนวางถุงหนักๆลงจากบ่า ปล่อยให้มันอยู่ไกล หายใจเข้า ค่อยๆหายใจออก ทุกครั้งที่ลมหายใจออก ปล่อยความเครียดออกไป ทุกครั้งที่ลมหายใจเข้า รับความสงบเข้ามา ช้าๆ นุ่มๆ ไม่มีอะไรต้องเร่งรีบ ไม่มีอะไรต้องกังวล โลกยังรอ แต่ตอนนี้คุณแค่พัก ลองนึกถึงตัวเอง เหมือนนั่งอยู่ในห้องอบอุ่น มีแสงอ่อนๆลอดเข้ามา มีความเงียบที่ปลอดภัย คุณอุ่น ปลอดภัย และมีค่า ทุกความคิดที่ผ่านก็เหมือนเมฆที่ลอยไป คุณไม่จำเป็นต้องจับมัน แค่เฝ้าดู แล้วปล่อยมันผ่านไป คุณมีสิทธิ์ที่จะสงบ คุณมีสิทธิ์ที่จะหลับอย่างสบายใจ จำไว้นะครับ ทุกลมหายใจคือโอกาสเริ่มต้นใหม่ ทุกคืนคือโอกาสพัก ทุกวันแม้ผ่านไปช้า คุณก็ยังอยู่ คุณยังพยายาม และนั่นสำคัญ แม้สิ่งเล็กๆ ก็เป็นความสำเร็จ ให้ตัวเองชื่นชมอย่างเงียบๆ ให้ตัวเองยิ้มแม้เพียงเล็กน้อย ตอนนี้ลองจินตนาการถึงแสงอบอุ่นล้อมรอบตัวคุณ ทุกส่วนของร่างกาย ทุกความคิดถูกโอบอุ้มด้วยความปลอดภัย และคุณสามารถปล่อยตัวเองลงไป ลงไปในความสงบ ตอนนี้ให้ทุกลมหายใจช้าๆ ให้ทุกความตึงเครียดละลายออก จินตนาการว่าคุณกำลังลอยอยู่ เบา นุ่ม สบาย ทุกเสียงรบกวนค่อยๆหายไป ทุกความคิดค่อยๆหลุดออกไป เหลือเพียงความสงบ ความอบอุ่น และความปลอดภัย คุณไม่ต้องทำอะไร ไม่ต้องคิดอะไร แค่ปล่อย ให้ตัวเองนอน ให้ตัวเองหลับอย่างอ่อนโยน คืนนี้ขอให้คุณหลับสนิท ให้ฝันดี ให้ร่างกายและจิตใจได้พัก คุณเป็นคนมีค่า คุณกำลังทำดีที่สุดแล้ว ขอบคุณที่ใช้เวลานี้ ขอบคุณที่ฟัง คืนนี้และทุกคืน ขอให้คุณสงบและหลับอย่างสบายใจ ฝันดีครับ